เคยไหมที่เรารู้สึกไม่พอใจกับความสำเร็จของคนอื่น นั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่อิสลามเรียกว่าความอิจฉาริษยา และมันคือบาปเงียบๆที่อันตรายที่สุดต่อหัวใจ อัลลอฮ์ตรัสว่า หรือพวกเขาอิจฉาผู้คน เพราะสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานแก่เขาด้วยความโปรดปรานของพระองค์ ความอิจฉาคือการไม่พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้ผู้อื่น แต่รู้ไหม สิ่งนั้นก็คือการตำหนิจัดสรรของพระองค์โดยไม่รู้ตัว เคยไหมที่หัวใจสะเทือนเล็กน้อยเวลามีใครได้ดีกว่า อิจฉาคือการทำร้ายจิตใจของตัวเองทุกวัน อิจฉาทำให้ลืมความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้กับเรา และอิจฉาทำให้เรามองไม่เห็นหนทางของตัวเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ระวังความอิจฉาไว้ให้ดี เพราะมันจะเผาผลาญความดีเหมือนกับไฟที่เผาฟืนให้หมดสิ้น เราทำความดีมาทั้งชีวิต แต่เพียงเพราะเรายินดีไม่จริงใจกับความดีของคนอื่น บาปอิจฉาก็อาจทำลายทุกอย่างที่เราสะสมไว้ ความดีต้องเกิดจากใจที่สะอาด หัวใจที่อิจฉาเท่ากับหัวใจที่ยังไม่พร้อมสำหรับอัลลอฮ์ และบาปเงียบที่สุดอาจเป็นบาปที่อันตรายที่สุด หัวใจของเราจะไม่อิจฉาถ้าหากเราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์มีแผนที่ดีที่สุดสำหรับเรา และสิ่งที่เขาได้ไม่เคยแย่งสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับเรา อัลลอฮ์ตรัสว่าและอย่าได้จ้องมองในสิ่งที่เราได้ให้แก่บางกลุ่มจากพวกเขา เพื่อเป็นการทดสอบเท่านั้น และริสกีจากพระเจ้าของเจ้านั้นดียิ่งกว่า ใจที่สงบคือใจที่พอใจในสิ่งที่มี ใจที่เข้มแข็งคือใจที่ยินดีกับสิ่งที่คนอื่นได้รับ และใจที่ประสบความสำเร็จคือหัวใจที่สะอาดจากความริษยา จงอยู่อย่างสบายใจในชีวิตของเรา โดยไม่ต้องอิจฉาในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับคนอื่น เพราะบางทีสิ่งที่เรามีอาจเป็นสิ่งที่คนอื่นขอ แต่เขาก็ไม่เคยได้ในตลอดชีวิต